สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านหลังเล็กขนาดกระทัดรัดให้รับชมนะคะ พื้นที่ 45 ตารางวาค่ะ อยู่แถว วัดหนองเต่าคำ ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ ราคา 950,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง เข้าธนาคารไม่ได้นะคะ ต้องการผ่อนตรงกับเจ้าของทักคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ มีเพื่อนบ้านเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยโดยที่ไม่ต้องเช่านะคะ มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ อยู่ห่างจากมอแม่โจ้ 4 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากแยกเทศบาลป่าไผ่ 2 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ตลาดป่าเหมือด 6 กิโลเมตร และที่สำคัญทำเลตรงนี้นะคะ น้ำยังไม่เคยท่วมค่ะ อยู่อาศัยก็ได้ ปล่อยเช่าก็ได้นะคะ ตามความสะดวกเลยนะคะ 950,000 บาท สนใจทักคุยเงื่อนไขเพิ่มเติมกับเจ้าของติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ JK โนใส่ข้อมูลให้ท่านทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ